สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ วันนี้เรามาเกาะติดข่าวสารรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะฮะ เรื่องราวที่ร้อนแรงที่สุดประจำวันนี้ก็น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องราวอนาคตของโอเลกุน่าโซชานะครับ ว่าจะปลดหรือว่าไม้ปลดนะครับ แล้วก็กุนซือที่จะเข้ามาแทนเนี่ยจะเป็นใคร จะเป็นคอนเต้หรือจะเป็นซีดาน วันนี้เรามีอัปเดตมาฝากกันนะฮะ ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ ฝากกดกันหน่อยนะ แล้วก็มีทางด้านของสปอนเซอร์ครับกระเบนเน็บนั่นเอง ใครมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะครับติดต่อไปสั่งซื้อยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บได้เลย รวมไปถึงสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับแก้การกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อสองผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ได้ ผ่านช่องทางในภาพครับมี Facebook ไลน์ แอดและเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ วันนี้ทางเจมส์ดักเกอร์ครับสายข่าวคนดัง tier หนึ่งจากเทเลกราฟนะครับออกมาจัดหนักๆมากๆเลย ถึงปัญหาภายในทีมที่เริ่มจะหยั่งลึกมากขึ้น หลังจบเกมแดงเดือดนะครับที่แมนยูโดนลิเวอร์พูลคู่แค้นแสนรักถล่มไปถึง ห้า เมล็ดด้วยกันนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับโซชาจะมีเครดิตในการรวมใจนักเตะในทีม และก็ได้รับความเคารพจากนักเตะเสมอนะครับมีผลงานแง่บวกตลอด แต่ดักเกอร์ก็บอกครับว่าณตอนนี้ห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดเริ่มสั่นคลอนแล้วนะครับ คือสื่ออาจจะบอกว่าทีมไม่มีบรรยากาศขมุกขมัว ไม่มีบรรยากาศทะมึนทึมเหมือนในยุคของโชเซ่มูรินโญ่หรือว่าหลุยส์ฟานกาลนะครับแต่ว่ากับล่าสุดที่พ่ายแพ้มาถึง ศูนย์ห้า เนี่ยมันทำให้นักเตะหลายคนก็ตั้งคำถามอย่างหนักเลยว่าถ้าอยากจะไปถึงแชมป์อยากจะได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกอยากจะได้ถ้วย ยู ซี แอล เนี่ยโซชาจะพาทีมไปถึงจุดนั้นได้จริงๆหรอ เพราะว่าในเกมล่าสุดเรียกว่าโดนสอนบอลเลยนะครับเป็นการ outclass ไปเลย ทีมของเจอร์เกนคล็อปดีกว่าเราทุกกระบวนท่า การจัดตัวการแก้เกมอะไรต่างๆ มันทำให้นักเตะในทีมเนี่ยเริ่มจะไม่มั่นใจกันแล้ว และคิดว่าถ้าอยากจะไปสู่ความสำเร็จยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับโซชาน่าจะไม่ใช่คนคนนั้นที่จะพาทีมไปถึงจุดสูงสุดได้มีการเปิดเผยครับว่านักเตะคนแรกๆที่เข้าไปเผชิญหน้ากับโอเลกุน่าโซชาแบบตรงๆ ก็คือเอริกไบยี่นะครับโดยที่เขาไม่พอใจเรื่องที่โซชาเลือกใช้งานแฮร์รี่แม็กควายก่อนทั้งๆที่ก็ไม่ฟิตในเกมกับเลสเตอร์นะครับคือก่อนหน้านั้นแม็กควายก็บาดเจ็บน่องมาตั้งเนิ่นนาน แล้วก็มีการเข็นลงสนามไปในการพบกับเลสเตอร์ ซึ่งก็นำมาสู่ความพ่ายแพ้ สอง ประตูต่อ สี่ นะครับแม็กควายก็มีข้อผิดพลาดอย่างหนักในเกมนั้นด้วย มากไปกว่านั้นนะครับแม็กควายก็ยังได้ลงสนามต่อเนื่องในเกมกับอตาลันตาและก็ลิเวอร์พูลอีกนะครับไบยี่ก็นั่งยาวๆทั้งที่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมก็ฟิตปกติดีการซ้อมก็ไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงสนามทำไมคุณเลือกแต่แม็กควายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สื่อเขาเปิดเผยออกมา นอกจากนั้นครับบางคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมนักเตะอย่างฟันเดอร์เบกอย่างเจสซี่ลินการ์ดถึงถูกมองข้ามตลอดเลยทั้งๆที่ก็มีฟอร์มดีทุกครั้งเวลาลงสนามและกลายเป็นว่าแม้จะทำดีขนาดไหนก็ตามก็ยังเป็นได้แค่ตัวสำรองทำให้โซชาก็แอบโดนมองครับว่าเป็นกุนซือที่เลือกที่รักมักที่ชังนะ ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักอะไรประมาณนั้นนะครับโซชาก็โดนมองว่ามี favorites มีนักเตะคนโปรดในใจเสมอ สื่อย้ำนะครับว่าไม่มีนักเตะคนไหนไม่พอใจในความเป็นโซชานะคือไม่พอใจในเรื่องของนิสัยหรือว่าเรื่องของบุคลิกเนี่ยไม่มีทุกคนโอเคกับโซชาหมดแต่หลายๆคนเนี่ยเริ่มจะไม่โอเคกับรูปแบบการทำทีมแล้วพูดง่ายๆพวกเขาคิดว่าโซชาเนี่ยไม่เก่งพอกับตำแหน่งตรงนี้ครับและคงจะไปเทียบกุนซือระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอย่างเป๊ปอย่างทูเคิลหรือแม้กระทั่งคล็อปได้ยากโดยโซชาดูเหมือนเป็นผู้จัดการทั่วไปเหมือนเป็น managing director มากกว่ามากกว่าจะเป็นโค้ชเพราะว่าในหลายๆครั้งเขาจะมอบหมายหน้าที่คุมซ้อมให้กับคีแรนแมคเคนนากับไมเคิลคาริกเป็นคนดูแลเสมอนะครับแล้วตัวเองก็ไม่ค่อยจะลงมาซ้อมแบบเต็มที่สักเท่าไหร่แล้วมันก็ส่งผลต่อความมั่นใจของนักเตะอย่างมากก็คิดว่าแบบเอ้ยทำไมคุณถึงส่งรุ่นน้องมาดูแลแล้วคุณไม่มาดูซ้อมแบบเข้มงวดบ้างหรออะไรอย่างนั้นซึ่งไม่ใช่แค่ดักเกอร์คนเดียวนะครับที่รายงานในทำนองนี้เพราะว่าแซมมอนสโตนจาก บี บี ซี สายข่าว tier สูงสุดของฝั่งแมนยูก็รายงานทำนองเดียวกันครับว่านักเตะก็ไม่พอใจแท็กติกแล้วก็รูปแบบการทำทีมของโซชาและก็มีสิทธิ์ที่เขาจะโดนปลดออกจากตำแหน่งหลังพ่ายแพ้ยับเยินนะครับคือมันจะมีเกมหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนอะคล้ายในกรณีของเดวิดมอยส์ก่อนหน้านี้ที่แพ้เอเวอร์ตันแล้วก็โดนปลดโชเซ่มูรินโญ่แพ้เกมแดงเดือดโดนชากิรี่ยิงไปแล้วก็โดนปลดเหมือนกันนะครับทั้งสองคนนั้นน่ะต่างก็แพ้ในเกมบ่ายวันอาทิตย์เหมือนในเกมของโซชาล่าสุดเลยแต่ว่าแซมมอนสโตนบอกให้จับตาดูวันนี้เอาไว้นะครับวันอังคารวันนี้เพราะว่าทั้งสองคนนั้นน่ะทั้งมอยส์แล้วก็มูรินโญ่แพ้วันอาทิตย์แล้วก็มาโดนปลดวันอังคารทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูวันอังคารวันนี้ไว้ให้ดีครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโซชาหรือเปล่า คราวนี้ใครจะเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาทดแทนที่ได้บ้างนะครับหากโซชาโดนปลดออกจากตำแหน่งจริงๆแซมมอนสโตนเขาก็ให้ชื่อมาเอาใจแฟนผีเลยนะครับก็คือเป็นกุนซือ high profile ทั้งคู่ได้แก่อันโตนิโอคอนเต้และก็ซินเนดินซีดานนะครับที่ก็ว่างงานอยู่แล้วก็เป็นกุนซือระดับชื่อชั้น top tier นะครับที่พร้อมจะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทีมได้ทีมที่กำลังลงเหวเนี่ยน่าจะเป็นสองคนนี้แหละที่จะพอมี ความเก่งในการดึงกลับมาสู่จุดที่สูงกว่าได้นะครับซึ่งในกรณีของคอนเต้แน่นอนว่าเรื่องของถ้วยรางวัลไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วนะครับไปไหนก็ได้แชมป์ตลอดไปเชลซีก็ได้แชมป์ไปอินเตอร์ก็ได้แชมป์นะครับแต่ประเด็นหลักก็คือเรื่องของ character เนี่ยแหละที่ยังมองไม่ออกว่าจะไปได้สวยกับการคุมทีมระยะยาวขนาดไหน สื่อกังวลว่าคอนเต้มีบุคลิกที่พร้อมจะไฟมากเกินไปครับ และก็ต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จในการทำทุกอย่าง ซึ่งอาจจะขัดกับการทำงานของบอร์ดบริหารที่แมนยูนะครับ ที่ก็ชอบเข้ามาแทรกแซงบ้างในบางครั้ง กลัวว่าแบบเดี๋ยวมาแป๊บๆ มีปัญหากันกับบอร์ด แล้วก็ต้องไปหาคนใหม่มาแทนที่อีกนะครับ แล้วทางคอนเต้ก็มีชื่อเสียงในการไฟกับบอร์ดมาหลายครั้งแล้วด้วย อีกอย่างคือถ้าเกิดเอาเข้ามาเนี่ยอาจทำให้ต้องมานั่งปรับโครงสร้างเบื้องลึกภายในทีมอีกนะครับ คือดูง่ายๆ คอนเต้ชอบเล่นแผนหลังสาม อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบขุมกำลังอีกเยอะแยะมากมายให้ตรงใจกับตัวของเขานะครับ บอร์ดบริหารก็เลยยังคิดไม่ตกว่าจะเป็นคอนเต้ดีไหม ส่วนในฝั่งของซีดานครับ อันนี้แฟนบอลทุกคนน่าจะอยากได้อยู่แล้ว เป็นตำนานระดับโลกนะครับ ในเรื่องของการลงสนาม ในการคุมทีมก็พามาดริดได้แชมป์มาเยอะแยะมากมาย แต่จุดที่สโตนเขายกมาก็คือซีดานเนี่ยประสบความสำเร็จในสเปนก็จริง แต่เขาไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเลยนะ จะไม่เหมือนคอนเต้ตรงนี้นะครับ เพราะคอนเต้เคยมาคุมเชลซีเป็นแชมป์แล้ว ซีดานยังไม่เคยมาคุมทีมในอังกฤษเลย แถมเจ้าตัวยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วยซ้ำ มันอาจจะกระทบกับเวลาคุมทีมข้างสนามหรือเปล่า กระทบกับเวลาคุมซ้อมหรือเปล่า อาจจะคุมได้ไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนที่อยู่ที่สเปนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไซมอนสโตนเขาก็คาดออกมา แต่ต้องบอกครับว่านักข่าวดังๆวันนี้ส่วนใหญ่โหมกระแสข่าวไปที่ฝั่งของอันโตนิโอคอนเต้นะครับ โดยนี่คือตัวเต็งที่ใกล้เคียงที่สุดที่จะเข้ามาแทนที่ของโอเล่ในอนาคต แหล่งข่าวส่วนใหญ่ครับที่เป็น tier สูงๆก็บอกว่าบอร์ดบริหารระดับสูงของแมนยูอย่างโจเอลเกลเซอร์ อัฟรามเกลเซอร์นะครับสองพี่น้องเจ้าของทีม รวมไปถึงริชาร์ดอาร์โนและก็เอ็ดวูดเวิร์ดที่เป็นระดับ ซี อี โอ เนี่ยได้มีการเรียกประชุมฉุกเฉินเพื่อหาทางออกในเรื่องของผู้จัดการทีมแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยคิดถึงเรื่องของการปลดมาก่อนเลยเนี่ยเราจะเคยได้ยินข่าวมาตลอดว่าแมนยูไม่คิดจะปลดโซชาอยู่แล้วต้องการจะให้คุมทีมไปยาวๆแต่ตอนนี้พอผลงานในเกมแดงเดือดมันล่มจมมากๆทำให้บอร์ดก็เริ่มคิดแบบจริงจังกันบ้างแล้วครับคือขนาดที่ว่าริชาร์ดอาร์โนต้อง cancel งานทุกอย่างเมื่อวานเพื่อเข้าประชุมนะครับจริงๆเขางานเยอะมากริชาร์ดอาร์โนในการคุยกับลูกค้าในการประชุมนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว cancel ก่อนขอมาคุยกับเจ้าของทีมก่อนว่าจะเอาไงกับ อนาคตของโซชานะฮะ ซึ่งฟาบริซิโอโรมาโนบอกครับว่าอันโตนิโอคอนเต้ไม่ปิดโอกาสที่จะเข้ามารับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าเจ้าตัวเองจะไม่ใช่คนที่ชอบเข้ามารับงานกลางซีซั่นก็ตามแล้วตัวเขาก็พร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากแมนยูหากมีการติดต่อเข้าไปแบบเป็นทางการแต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าฝั่งแมนยูก็ต้องให้เกียรติโซชาเช่นเดียวกันโดยเรื่องของการพูดคุยต่างๆจะเกิดขึ้นหลังได้ข้อสรุปในเรื่องอนาคตของโซชานะครับถ้าปลดแล้วอ่ะอาจจะเป็นการไปดึงคอนเต้เข้ามาแต่โรมาโน่ยืนยันครับว่าคอนเต้พร้อมรับฟังข้อเสนอจากแมนยูแน่นอนไม่ปิดกั้นเลยอยากจะมาด้วยซ้ำนะครับอันนี้โรมาโน่บอกเอาไว้ทว่าสายข่าวเจ้าอื่นๆในอิตาลีนะครับเน้นว่าอิตาลีนะ ไม่ว่าจะเป็นจานลูก้าดิมาซิโอนะครับหรือพวกอัลเฟรโดเปดูล่าดานิเอเล่ลองโก ต่างก็มาแบบหวือหวาครับมาแบบฉูดฉาดเลย บอกว่าแมนยูเคาะแล้วที่จะให้คอนเต้เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของสโมสร แล้วก็มีการติดต่ออย่างเป็นทางการเข้าไปแล้วด้วย ซึ่งตัวคอนเต้ก็ตอบตกลงเช่นเดียวกันนะครับดิมาซิโอบอกเลยว่าคอนเต้ say yes to the deal นะครับสาเหตุที่คอนเต้ยอมตกลงง่ายๆแบบนี้ สื่อบอกว่าเป็นเรื่องของขุมกำลังล้วนๆครับ โดยที่เขามั่นใจว่าจะสามารถพาทีมปัจจุบันเนี่ยทำผลงานที่ดีได้ เพราะมีนักเตะระดับท็อปหลายคน นักเตะซูเปอร์สตาร์ล้นทีมอยู่แล้ว พร้อมใช้งานทันทีนะครับ แต่เผื่อใจไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการรายงานล่าสุดจากฝั่งของอิตาลีเท่านั้น ไว้รอคอนเฟิร์มชัวร์ๆอีกครั้งหนึ่งจากฝั่งอังกฤษดีกว่า ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ตอนนี้ย้ำครับว่ายังไม่ปลดโซชานะครับ ยังเป็นโซชาเหมือนเดิม ที่น่าจะได้คุมทีมต่อไปก่อน แต่ถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรที่มันโปร่งปลางเข้ามา เดี๋ยวเราจะรีบเอามาฝากแน่นอนนะครับ โอเค นี่คือทั้งหมดที่เป็นอัปเดตล่าสุดจากกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับ แล้วก็มีเพจ Instagram สามารถไปติดตามข่าวสารกันได้นะครับ ฝากสปอนเซอร์ครับ กระเบนเน็บและยาธาตุจอมทอง วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในรายการสยามสปอร์ต halftime แล้วก็ช่วงกลางคืนนะครับสามทุ่มมีไปภาคงาน ฟีฟ่า ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ